ถ้ารู้สึกไม่ดีกับพ่อแม่จะทำยังไงดีคะกับดักความกตัญญู พอดีเลยน้องคนนี้นะคะ ถามว่าถ้าพ่อที่ทิ้งเราไปเนี่ยทิ้งให้เราอยู่กับแม่เนี่ยเราควรจะเรียกเขาว่าพ่อไหมนะคะ เรื่องครอบครัวเนี่ยพี่ฝนบอกเลยนะว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ ทีเนี้ยปัญหาแต่ละครอบครัวเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ น้องๆที่ดูพี่ฝนอยู่ตอนเนี้ยน่าจะอายุหลักสิบอาจจะไม่ค่อยเข้าใจมากถ้าพี่ฝนพูดอะไรยากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ฝนจะพูดสำหรับน้องๆที่อายุแบบยังไม่ถึง 20 แล้วกันนะ พี่ฝนจะบอกว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนนะคะ ที่ปกติแล้วอะตอนที่อารมณ์ดีๆอะเขาก็ดีกับเรานะ แต่บางครั้งที่เขาอารมณ์ไม่ดี หรือทะเลาะกับที่ทำงานมา ชอบมาลงกับเราชอบมาด่าเรา หรือเห็นอะไรหงุดหงิดนิดนึงอะก็มาด่ามาว่าเรา อันเนี้ยพี่ฝนอยากจะบอกว่าที่ท่านเป็นอย่างเงี้ยท่านแค่เครียดนะคะ หาที่ระบายไม่ได้ก็เลยมาดุเรามาด่าเราเพื่อหาที่ระบาย ถ้าเราทำความเข้าใจตรงเนี้ยว่าทุกครั้งที่เขาด่าเราเพราะเขาเครียด มันจะทำให้เราสบายใจขึ้นด้วยนะอ้าวสบายใจยังไงอะทำไมทุกครั้งที่เครียดต้องมาลงกับเราล่ะ เราเป็นที่ระบายเราเป็นส้วมเหรอคะพี่ฝน ไม่ใช่ค่ะ เราก็แค่หาอะไรมาฟังนะ หาหูฟังมาฟัง หรือเราจะทำให้เสียงนั้นอะเป็นลมผ่านหูเราไปก็ได้ ไม่ต้องสนใจกับเสียงนั้น คือเขาแค่บ่นอะพอบ่นเสร็จระบายเสร็จเขาก็ลืมแล้ว ลืมสิ่งที่เขาพูด ลืมสิ่งที่เขาบ่นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาลืมคำพูดของตัวเอง เราก็ลืมคำพูดที่เขาพูดออกมาค่ะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจฟังคำพูดเขา อันนี้คือกรณีที่พ่อแม่เลี้ยงมา แล้วมาดุมาด่าเรานะ แต่อีกกรณีหนึ่ง อันนี้เป็นกรณีที่เลวร้ายขึ้นมาหน่อยนะคะ เลวร้ายยังไง คือถ้าพ่อแม่บ้านไหนที่มีพฤติกรรมเลวทราม พี่ฝนใช้คำนี้เลยนะค่ะว่าเลวทราม เลวทรามยังไง ทุบตี ทรมาน ทำร้ายร่างกาย บางครอบครัวเนี่ย พ่อเนี่ยระบายอารมณ์กับลูกโดยการที่มีอะไรกับลูกนะคะ พี่ฝนจะไม่โลกสวยด้านนี้นะ อันเนี้ยเราไม่ต้องกตัญญูเลยนะ เพราะว่าแค่ให้กำเนิดเรามาแต่ทิ้งเราไป ทอดทิ้งเราไปไม่ได้ดูแล ตรงกับคำถามเมื่อกี้ที่น้องถามนะคะ แค่ให้กำเนิดเรามา แค่น้ำเชื้อที่ไหลมา นั่นแหละเราเกิดมาจากอสุจิของพ่อ แค่อสุจิหยดเดียวที่ทำให้เราเกิด เราไม่จำเป็นต้องดูแล เราไม่จำเป็นจะต้องไปกตัญญูนะคะ อันนี้ความกตัญญูเนี่ย เราจะต้องไปกตัญญูกับคนที่เขาเลี้ยงเรามาค่ะ ใครเลี้ยงเรามาคะ อาจจะป้าข้างบ้าน อา ป้า น้า ปู่ย่าตายาย อันเนี้ยเราต้องไปกตัญญูเลี้ยงเขามา เพราะว่าเขาเลี้ยงเราให้โตนะ ส่วนพ่อแม่ใจแตกทั้งหลายนะคะ อุตส่าห์ไม่ไปเอาออกไงคะพี่ฝนค่ะ หนูก็มีลูกไง แต่หนูไม่ได้เลี้ยง หนูก็ส่งไปให้ตากับยายเลี้ยง ปู่ย่ามันเลี้ยงไงคะ หนูก็จะรำลึกบุญคุณมันไม่ได้หรอคะ ไม่ได้ค่ะ เราแค่ให้กำเนิดมา พี่ฝนบอกเลยนะว่าเดี๋ยวนี้คลอดลูกไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยด้วยซ้ำ เขามีนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่าการผ่าคลอดแล้วค่ะ ไม่ใช่แม่ทุกคนที่จะต้องแบบมาเจ็บจังเลยจะคลอดแล้ว ไม่ค่ะ พี่ฝนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ไม่ได้รู้สึกอะไรกับการคลอดลูกเลยด้วยซ้ำ แล้วยังไง ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับการคลอดลูก มันก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องรักลูกอะไรมากมายไงคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะทรมานกับการคลอดลูก แต่คลอดลูกเสร็จเบ่งลูกออกมา แล้วไปโยนให้คนอื่นเลี้ยง อันเนี้ยไม่ได้มีความผูกพันนะคะ เพราะฉะนั้นกับดักที่ว่าเรื่องกตัญญูอ่ะ มันถูกสอนมาตั้งแต่แบบเบบี๋ตั้งแต่เราเกิดว่าเราจะต้องกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นต้องแยกแยะนะคะ ไม่ใช่กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ พี่ฝนพูดผิด เราจะต้องกตัญญูต่อพ่อแม่นะ พ่อแม่ให้กำเนิดเรามา ใช่ อันเนี้ยพูดถูก แต่พ่อแม่ให้กำเนิดเรามา แต่ไม่ได้เลี้ยงเรา ส่งเราไปให้คนอื่นเลี้ยง เราควรจะไปกตัญญูกับคนที่เลี้ยงเรานะคะ แม่เราเนี่ยแค่อุ้มท้องเรามา9เดือน เผลอๆอีตอนที่อุ้มท้องเนี่ยไม่ได้ใส่ใจเลยด้วยซ้ำ อีตอนท้องอ่ะกินอาหารก็ไม่ดี เมื่อไหร่มันจะออกสักทีเนี่ย หนักท้องจะตายอยู่แล้ว แม่บางคนพูดแบบนี้ก็มีนะคะ ก็ไอตอนท้องก็ไม่ได้อยากให้เกิด แต่พอตอนเกิดออกมาก็ไม่เลี้ยงดู แต่พอตอนโตจะมารำลึกไม่สมควรนะคะนะ แล้วพี่ฝนอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาสอนให้ลูกอะไปเผชิญโลกตัวเองนะคะ อายุ 16 จบ high school ก็ต้องไปทำงานไปอยู่เองเลี้ยงเองแล้วพ่อแม่เนี่ยจะต้องหาเลี้ยงเองเก็บเงินเองไม่ใช่แบบหวังรอลูกโตแล้วให้ลูกมาเลี้ยงนะคะ สรุปนะคะกลับมาที่คำถามนี้นะคะว่าถ้าพ่อที่ทิ้งเราไปเนี่ยแล้วเราอยู่กับแม่แม่เลี้ยงเรามาเราจะต้องเรียกคนแบบนี้ว่าพ่อไหมเราก็เรียกเขาไปค่ะว่าพ่อแต่ถามว่าเราจะต้องไปกตัญญูต่อเขาไหมก็ไม่ค่ะตามสมควรถ้าเราอยากให้ก็ตามสมควรถ้าเรามีมากก็อาจจะให้มากแต่ถ้าเราไม่มีก็ไม่ต้องให้ก็แค่นั้นเองเพราะในเมื่อเราโตมาได้กับแม่เราก็ต้องเลี้ยงดูแม่ใส่ใจแม่เป็นพิเศษเนาะและถามว่ามีลูกตอนไหนดีมีลูกตอนที่เราเนี่ยฐานะทางการเงินพร้อมแล้วมีหน้าที่การเงินการงานที่ดีแล้วนะคะเราค่อยมีลูกเพราะการมีลูกหนึ่งคนเนี่ย ไม่ใช่แค่สักแต่ว่ามีอ่ะเรามีเขาแล้วเราจะต้องใช้หัวสมองใช้ร่างกายใช้ทุกสิ่งทุกอย่างพลังงานเราอะทั้งหมดในการดูแลคนคนหนึ่งเลยนะมีลูกหนึ่งคนออกมาแล้วอะเราทำยังไงถึงจะเลี้ยงเขาให้ดีอะทำยังไงถึงจะไม่ให้มาเป็นขยะสังคมพี่ฝนใช้คำนี้เลยนะคะพี่ฝนก็ตั้งใจที่จะเลี้ยงให้ดี เพื่อไม่ให้เดือดร้อนสังคมอะค่ะไม่ใช่แค่ให้ลูกเราไปเดือดร้อนสังคมอย่างเดียวนะเราจะต้องทำยังไงถ้าสังคมเลวทรามกับลูกเรา หมายความว่ายังไงคะสังคมมาเลวทรามกับลูกพี่ฝนก็หมายความว่าถ้ามีคนมาทำไม่ดีกับลูกพี่ฝนน่ะลูกพี่ฝนน่ะจะต้องตอบกลับยังไงจะให้แบบเมินปฏิเสธก็แล้วเดินหนีก็แล้วแต่ถ้ายังไม่หยุดพฤติกรรมที่แย่ๆมาทำพฤติกรรมที่ไม่ดีกับลูกพี่ฝนอีกอย่างเงี้ยน้องอลันจะต้องตอบกลับยังไงน้องอลันจะต้องปฏิเสธยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนมาชวนไปตีอ่ะเราควรจะไปไหม เป็นแบบเนี้ยเราควรจะไปไหมหรือเราควรจะปล่อยวางเราควรจะเฉยๆไปเถอะลูกโอกาสที่ขับรถชนกันขับรถเฉี่ยวกันเนี่ยมันมีอยู่ได้ตามท้องถนนเลยนะพี่ฝนเนี่ยขนาดเป็นผู้หญิงกับลูกนะคะ ขี่จักรยานไปกับลูกอะแล้วมอเตอร์ไซค์มันมาข้างหลังในซอยบ้านพี่ฝนแท้ๆเลยนะมันก็มีวัยรุ่นเนี่ยแหละค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาข้างหลังแล้วทีเนี้ยด้วยความที่น้องอลันน่ะเขาก็ขี่แล้วเขาไม่ได้ทันระวังอ่ะเขาก็เปลี่ยนเลนมากระทันหันมอเตอร์ไซค์หันมาด่าเลยให้กล้วยน้องอลันน้องอลันงงพี่ฝนก็งงนะคะพี่ฝนก็แบบปล่อยเขาไปเถอะลูก <laughs> ไม่ต้องไปสนใจหรอกคำพูดแบบนั้นนะคะ พี่ฝนก็ได้แต่บอกลูกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ อยู่ที่วิจารณญาณของพ่อแม่แต่ละคนนะคะแต่ถ้าพ่อแม่แบบสอนว่า ในเมื่อจะไปบวกกับเขาอ่ะก็ต้องเตรียมอาวุธไปสิ ในเมื่อจะไปแบบนี้อันนี้ก็อยู่ที่การสั่งสอนแต่ละบ้านเนาะถึงพ่อผมไปตั้งแต่อายุ5ขวบจนตอนนี้9ขวบแล้วครับก็ไม่เป็นไรนะคะสู้ๆนะอยู่กับคุณแม่ให้กำลังใจคุณแม่ไปนะคะพ่อเขาทิ้งเราไปก็เรื่องของพ่อเขาค่ะถึงวันหนึ่งที่เราแบบโตแล้วหาเงินหางานได้แล้วเราก็จดจำเอาไว้นะคะว่าใครเลี้ยงดูเรานะความเป็นพ่อลูกอ่ะมันตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะแต่ถ้าถึงตอนนั้นนะคะเราอยากจะให้ตังเขาก็ให้แต่ถ้าเราไม่อยากให้แล้วเขาจะมาลำเลิกบุญคุณว่าฉันทำให้แกเกิดมานะเราก็สวนกลับไปก็ได้ทำให้เกิดแต่ไม่ได้เลี้ยงก็ไม่มีความหมายอะไรหรอกขึ้นชื่อแต่ว่าพ่อแต่ไม่ได้เลี้ยงนะคะยายเลี้ยงหนูมาตั้งแต่3เดือนพ่อแม่เลิกกันแม่มีครอบครัวใหม่พ่อก็ไปมีใหม่หนูอยู่กับยายพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงหนูเลยค่ะแต่แม่ก็มาหาแต่พ่อไม่มาเลยไม่สนใจไม่สนใจพ่อแต่รักแม่กับยายหนูผิดไหมไม่ผิดค่ะน้องพลอยถ้าคุณแม่ยังมีการมาหาเราบ้างยังซื้อของมาให้เราบ้างในกรณีน้องพลอยเนี่ยคุณแม่อาจจะไปทำงานแต่ส่งเงินมาให้เรากับคุณยายใช้เพราะคุณยายเป็นคนดูแลเราอันเนี้ยก็ต้องกตัญญูนะคะนะเพราะว่าถึงคุณแม่ไม่ได้เลี้ยงแต่คุณแม่ก็หาเงินมาให้เราใช้หาเงินมาให้คุณยายซื้อของมาให้เราบ้างอย่างน้อยๆคุณแม่ก็ยังมาดูเราบ้างนะคะแต่ในกรณีของคุณพ่อถ้าทิ้งเราไปเลยไม่แลเราเลยนะคะมาอีกทีตอนเราโตแล้วทำงานได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแยกแยะนะคะตอนเด็กไม่สนใจตอนโตมาสนใจมาขอเงินมาไถเงินเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้นะคะเรามีสิทธิ์ที่จะไม่กตัญญูนะคะนะหนูไม่ชอบแฟนใหม่แม่เลยค่ะนิสัยไม่ดีแม่หนูก็รักเขาทั้งที่เขาด่าครอบครัวหนูหนูก็ถามแม่ว่าทำไมแม่ถึงไม่ทิ้งเขาไปแม่หนูบอกว่าเสียดายหนูก็บอกว่าผู้ชายมีอีกเยอะแยะแม่ยอมเหรอที่มันมาด่าครอบครัวเราแบบนั้นแม่ชอบเหรอบางทีคุณแม่ก็อาจจะเหงานะคือเขาอาจจะรู้ว่ามันไม่ดีอะแต่เขาก็ทิ้งคนนี้ไปไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดทิ้งไปก็อาจจะไม่มีที่พึ่งทางใจเขาก็เหงากายเหงาใจอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ได้แต่ทำใจนะคะถ้ามันเป็นความรักของคุณแม่คือแม่หนูอะเวลาดูไมค์ปลดหนี้เขาจะชอบพูดว่าตอนเด็กกูกลับบ้านมาต้องล้างจานเป็นคนกอไอ้ยะ <laughs> อ๋ออะไรข้างบ้านเขาออกรถตั้งแต่14แล้วไงอะชีวิตวัยรุ่นมันมีแค่ครั้งเดียวหนูต้องใช้ให้คุ้มแม่ แม่พี่ฝนนะคะ ดูรายการไมค์ปลดหนี้แล้วร้องห่มร้องไห้จนพี่ฝนต้องบอกว่าเลิกดูเถอะ เลิกดูชีวิตคนอื่นเถอะ <laughs> เรามาพูดถึงเรื่องกรณีที่ว่าแม่ชอบใช้ให้วัยรุ่นไปทำงานนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่เรานะว่าเราเนี่ยอยากจะขวนขวายแค่ไหน ในกรณีของแม่เราอ่ะ ก็คือแม่เราตอนเด็กๆต้องปักกัดตีนถีบไง แต่ตอนนี้แม่เราอ่ะมีเงินเยอะแล้ว เลยเลี้ยงเราให้สบาย พอเลี้ยงเราให้สบาย เราก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำงาน ไม่จำเป็นที่จะต้องไปลำบาก หนูก็เลยอยากจะใช้ชีวิตที่สบายๆอะค่ะ แต่ในทางกลับกันนั่นแหละ ตอนเด็กๆแม่เราลำบากไง แม่เราก็เลยต้องใช้ชีวิตแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวหนูนะ ครูหนูอะค่ะ คนเดียวกับที่เคยบอกว่าโลกนี้ไม่มีคนโง่สอนว่าการมีลูกต้องมีความพร้อมหลายอย่าง ทั้งเรื่องเงินเรื่องเวลาที่ต้องให้และอ๋อต้องคือของขวัญใช่ไหมไม่เอาเรื่องบุญคุณมาอ้างชอบครูคนนี้ใช่ คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่ดูพี่ฝนอยู่ตอนนี้นะคะ เราอย่าสอนลูกเราให้ต้องมากตัญญูต่อกับเราในอนาคตนะคะ ลูกต้องมีชีวิตของลูก เราต้องสอนให้ลูกไปมีชีวิตไปหาเงินเลี้ยงตัวเองไม่ใช่มาเลี้ยงเราตอนนี้นะคะ เรามีลูกเราจะต้องรับผิดชอบลูกนะคะ และเราจะต้องสอนให้ลูกเราเนี่ย ไปทำงานไปหาเงิน เพื่อให้ตัวเอง นะคะ ถ้าลูกเราทำงานหาเงินประสบความสำเร็จ เราต้องเลี้ยงให้ลูกเราประสบความสำเร็จนะคะ พูดง่ายๆ ถ้าลูกเราประสบความสำเร็จแล้ว แล้วเขาจะกลับมาเลี้ยงดูเราได้ค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้สอนอะไรเลยอะแล้วเราจะไปแบบว่า เฮ้ยทำงานเป็นลูกน้องเงินเดือน 15,000 โอ้แค่กินอยู่ค่ารถยังไม่พอเลย ต้องเจียดเงินมาแบ่งมาให้เราอีกอย่างเงี้ย เราต้องดูแลตัวเราเองนะคะ เราต้องมีเงินสำรองของเราเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าเราเลี้ยงลูกเราประสบความสำเร็จเขาจะมากตัญญูเราเองค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเรียกร้องความกตัญญูต่อลูกนะ ถ้าคุณไม่ได้สอนให้ลูกคุณประสบความสำเร็จนะคะ และก็อย่าสาปแช่งลูกโดยการด่าลูกว่าโง่ ไม่ได้เรื่อง เพราะนี่คำพูดพวกนี้มันคือการสาปแช่งลูกนะคะ มันจะทำให้ลูกของคุณโตไปเป็นตามปากคุณเลยค่ะ ว่าโง่ไม่ได้เรื่องนะคะ โดนแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายทุกวันเลยค่ะ หนูควรทำไงดีคะ พ่อเลี้ยงหนูรู้ไหมว่าแม่เลี้ยงหนูทำร้ายหนูแบบนี้ ถ้าพ่อรู้ว่าแม่เลี้ยงยังทำร้ายเราแบบนี้นะคะ ให้เราเนี่ยติดต่อหาญาติเรา เรามีญาติคนไหนบ้าง ปู่ย่าตาอาป้า หรือแม่แท้ๆเรา เราสามารถไปอยู่กับเขาได้ไหม เราไม่ต้องอยู่กับแม่เลี้ยงแบบนี้ เราไม่ต้องอยู่กับพ่อแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าพ่อยังรักแม่เลี้ยงเราอยู่นะ โดยที่เห็นว่าเราโดนแม่เลี้ยงด่าทุบตีร่างกาย เราไม่ใช่ซินเดอเรลล่านะคะ เราไม่มีนางฟ้าเทวดามาช่วยนะคะ เราจะต้องช่วยเหลือตัวเองนะ เราจะต้องไปหาญาติคนอื่นอยู่นะคะ
ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะคะ พี่ฝนฝนเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน พี่ฝนฝนไลฟ์สดตอบคำถามที่ช่อง YouTube 2FONFON จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ตอน 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่ง และก็ไปต่อที่ TikTok 2FONFON 2 ตอน 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มค่ะ ส่วนใครที่อยากโทรคุยปรึกษาปัญหาแบบส่วนตัว ก็แอดไลน์หาพี่ฝนฝนได้เลยนะ ที่ LINE @2fonfon อันนี้เป็นการคุยส่วนตัวแบบเสียตังค์นะคะ หรือว่าใครจะเข้าไปส่งเรื่องราวของตัวเองให้พี่ฝนฝนมาไลฟ์สดตอบคำถามไว้ก็ได้ค่ะ พี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ